อื้อหือ อาหารของคนไกลบ้านจ้า ตับตุ๋นนะจ๊ะ อันนี้ก็คืออาหาร ของคนและก็น้องหมา <laughs> แบ่งกันคนละครึ่งเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดกับข้าว บรรยากาศก็โหกโหกเด้อค่ะบ่ได้เฮ็ดหยังเลยบ่ค่อยได้เฮ็ดวิดีโอวิดีโอหยังเลยก็สิยากๆจักหน่อยมืดอึมครึมอยู่จ้ะ สิพาไปเบิ่งเตาไฟแสงสีสดใสพี่แดงก็น้องจุนนอน พากันนอนทากับข้าวอยู่แม่เฮ็ดตับให้ ตุนอาหารให้เบบี Faccio buono per me i bambini. Mm? Dove vai? Cioè io ไปแล้วไปแล้วเด็กดื้อมืดอึมครึมจ้ะจุดเตาเด้อค่ะวันนี้จุดเตา จุดเตาไฟจักหน่อยน้องจุนก็เหยียดจีคานในความมืดอืดๆอยู่พุ่น <laughs> Cosa c'è? Hai profumino? Eh, hai sentito profumino? Eh, sentito profumino? อยากกินละยางดองแดงดองแดงดองแดง ไม่เอาลูกแม่ทำอยู่อันนั้นไม่มี พอดีไปซื้อแป้งมาจ้ะ มันลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์มานะจะเอาเฮ็ดขนม อันนี้ก็คือมันแก้วเด้อมันแก้วกิโลหนึ่งก็ ไม่แพงเท่าไหร่หรอกอยู่นี่ก็ อืมโลกัวมันถือจ้ะ โลหนึ่งก็หกโอ้ย หนึ่งยูอัน หนึ่งยูโรสี่สิบแปดโอ้ยตาเนี่ยบ่เห็นแหมบ่ได้ใส่แว่นเฮ็ดจังได๋หือ ก็ได้บักเขือมาเดี๋ยวมาซุปจ้ะบักเขือ เฮ็ดกินเท่านึงมันแซ่บนี่ไงบักเขือซุปของค่อย จะเอามาย่างเนาะ ตัดแช่น้ำเกลือบางๆเนาะไปย่างบ่บ่หยามบ่บางปานใดหนาจักหน่อยมันก็สินุ่มๆเนาะเอามาซุปจะแซ่บแซ่บมะเขือม่วงมะเขือม่วงติดใจก็เลยได้กินมะเขือซุปมะเขือม่วงเนาะจ้ะเนาะ ฟังนี่ก็น้องจุนจอมซ้อน เฮ็ดหน้าแผ่แว่อยู่สิเอาหยังลูก ไป andiamo a vedere la tua pappa buono Vieni vieni จ้าได้แล้ว ย่างตับจ้า บ่ย่างดอกตุนตับให้ลูกให้เต้า ให้น้องจุนกับพี่แดงนะคะ questo questo ละของคนนะคะ <laughs> อันนี้คือของดิฉันเอง ของดิฉันเองนะอันนี้ อย่างไฟอ่อนไปหรือเปล่าจ้าอาจารย์ไอ้จังไงเนี่ย ของเจ้าของเองค่ะหิวหิวบ่ทันได้กินข้าวอยู่ แต่ว่าก็สิได้แบ่งให้ลูกให้ไอ้จุนใกล้แดงนำเพราะว่าของเขาบ่ทันสุกง่าย ก็ได้โบ้เนาะเนาะแซ่บนี่อันนี้ก็ของคนค่ะของคน <laughs> อันนี้ของคน อันนี้บ่ให้ดอกบ่รู้เขาผสมหยังแน่ จะออกหอมๆไหมยานมีหัวหอมก็เลยสิบ่ให้น้องจุนกิน น้องจุนกินอันนี้เนาะอันนี้ก็สิกินขนมปังซื่อๆดอกมั้ง คือสิบ่มีหยังหลายดอกจ้าอันนี้ หืมมาจังใดเบิ่งน้องจุนเนาะค่ะเนาะพุ่นน่ะ เฮ็ดกับคงกับเขาวที่นึงเฮ็ดไว้หลายๆมื้อแล้วจ้ะเนาะเพราะว่าเฮ็ดวันเสาร์วันอาทิตย์เฮ็ดให้เฮียนมันอุ่นน้ำมันหนาว ก็เลยเฮ็ดเฮ็ดแล้วก็เอาไว้ ใส่ถุงไว้นะจ๊ะเนาะถุงแช่ฟรีซไว้ก็ได้ไว้เป็นถุงเป็นถุงก็ได้อาทิตย์หนึงก็หมดดอกโอ้ยข้าวเดียวก็หมดดอกอาหารเนาะ กินกับหลายก็เขาเนาะจ๊ะเนาะแต่น้องจุนนี่กินกับหลายก็เขาสะดุดซีดูโตก่อนซีดูโตก่อนไปไปไม่ได้เลยซีดูโตก่อนซีดูโตซีดูโตไปไม่ได้เลยมามาซีดูโตซีดูโตจุนเนาะซีดูโตก่อนซีดูโตก่อนโอ้ยแค่นั้น โอ้ยไปแล้วครับน้องจุนขี้ข้าน น้องจุนขี้ข้านครับน้องจุนขี้ข้าน